การแก้ไขรูปภาพในส่วนของคอนเทนต์ ถ้าท่านอยู่ที่หน้าเพจให้คลิกเลือกหน้าที่ต้องการแก้ไข จะเข้าสู่โหมดของการ Edit Page ให้ท่านเลือกส่วนที่ต้องการแก้ไข หลังจากคลิกปุ่มแก้ไขแล้ว ภาพแต่ละภาพจะมีปุ่มแก้ไขเกิดขึ้น ซึ่งท่านสามารถแก้ไขได้ทีละภาพ โดยการคลิกปุ่มที่แก้ไขนั้น หลังจากนั้นจะเข้าสู่โหมดของการเลือกรูป ซึ่งแหล่งที่มาของรูปนั้นจะแบ่งออกด้วยกัน สี่ ส่วน ส่วนแรกคือ My Computer คือรูปภาพซึ่งอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่กำลังใช้งานอยู่ ส่วนที่สองคือ My Site My Site คือรูปภาพซึ่งอยู่ใน website ส่วนที่สามคือ Community Image คือภาพที่ผู้ใช้งาน circlecamp นำมาแชร์ร่วมกันเพื่อแบ่งกันใช้ ซึ่งแบ่งเป็นหมวดหมู่สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการ ส่วนที่สี่คือ Community Icon เป็นรูปภาพซึ่งทางเซอร์ซึ่งทาง circlecamp ได้เตรียมไว้ให้ผู้ใช้ได้สามารถเลือกไปใช้ได้เช่นกัน ถ้าท่านต้องการเลือกเลือกรูปจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านให้คลิกที่ My Computer และคลิกที่ปุ่ม Browse เพื่อไปเลือกรูปจากเครื่องที่ท่านต้องการ หลังจากเลือกรูปได้แล้วให้คลิกปุ่ม Open และคลิกปุ่มโอเค เพื่อนำรูปที่ท่านต้องการนั้นเข้ามาสู่หน้า website ของเรา หลังจากนั้นจะมีปุ่มเพื่อแจ้งว่าได้ทำการอัปโหลดรูปเรียบร้อยแล้ว นี่คือรูปที่เราเลือกไว้ ซึ่งถ้าขนาดเราสามารถปรับเปลี่ยนขนาดได้ด้วยการคลิกที่มุม เพื่อเพื่อลดขนาดหรือขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นได้สำหรับการเพิ่มรูปก็สามารถทำได้เช่นกันด้วยการเอาเมาส์ไปคลิกตรงพื้นที่ว่างที่เราต้องการเพิ่มรูป หลังจากนั้นนำเมาส์ไปคลิกที่ปุ่มด้านบนเพื่อเพิ่มรูปภาพเป็นปุ่ม Image ลักษณะเช่นเดียวกันพอคลิกแล้วก็จะมีการเลือกรูปจากแหล่งต่างๆที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการเลือกจาก Community Image ให้คลิกที่แท็บ Community Image และเลือกรูปที่ต้องการได้เลยค่ะ รูปที่ต้องการ ถ้าขนาดใหญ่ไปเราก็สามารถลดได้เช่นเดียวกัน ด้วยการคลิกจุดไข่ปลาด้านมุม หรือจะขยายให้ใหญ่ขึ้นก็ได้ หลังจากต่อไปเป็นขั้นตอนการลบภาพ ภาพไหนที่ท่านไม่ต้องการท่านคลิกไปที่ภาพนั้น และกดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ดได้เลยค่ะ เท่านี้เองภาพที่ท่านไม่ต้องการก็จะหายไป หลังจากทำการแก้ไขรูปภาพเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกบริเวณสีเทาเพื่อกลับสู่โหมดของการ Edit Page ซึ่งจะเป็นภาพรวมของหน้า website นี้